วันนี้เราจะไปสอบถามกับผู้รู้กันดูรวมไปถึงมองมุมมองใหญ่ของตลาดหุ้นไทยนะฮะว่าในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเพราะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมีการประชุมของเฟดด้วยประเด็นนี้คือประเด็นสำคัญนะฮะที่จะมีการพูดถึงการเกี่ยวกับปัจจัยของการลงทุนทั้งสัปดาห์นี้ฮะเพราะว่าเฟดจะขึ้นหรือไม่ขึ้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะวันนี้พูดคุยครับกับคุณเอกพิทยาเอี่ยมคงเอกครับกรรมการผู้จัดการบล.ที่ปรึกษาเอกการลงทุนครับคุณเอกพิทยาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาประเด็นใหญ่ก่อนเลยครับแจสครับ jasmine ในวันนี้คุณพิษซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่เข้ามาทำ tender offer แบบนี้หลายคนตั้งคำถามฮะจะออกจากตลาดไหมคุณเอกมองยังไงฮะ
ครับคือจริงๆผมผมเรียนอย่างนี้นะครับผมคุยในในฐานะที่ผมเป็นนักวิเคราะห์และคุยกับนักลงทุนเนี่ยบางทีในในโจทย์ที่เราไปตั้งเครื่องหมายคำถามเนี่ย
ครับ
มันอาจจะไม่ได้คำตอบในเชิงของราคานะครับเช่นเขาทำเพื่ออะไรหรือทำอย่างไรนะครับแต่ถ้าเราตีความหมายว่า
ครับ
ระดับราคาหรือราคาตลาดในช่วงสั้นมันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เพราะอะไรเนี่ย
ครับผม
เราเราเราน่าจะเหมาะสมสำหรับถ้าเราเป็นนักลงทุนนะครับคือบางทีไอ้เรื่องที่เราตีความเรื่องที่เราอยากรู้ในสิ่งที่สื่ออยากรู้เนี่ยกับในสิ่งที่นักลงทุนอยากรู้
ครับ
มันมันมีความต้องการไม่เหมือนกันผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างสื่ออยากรู้ว่าทำอย่างนี้เพื่ออะไรจะออกนอกตลาดหรือเปล่า
อืม ครับ
จะเป็นเจ้าของคนเดียวหรือเปล่าแต่สำหรับนักลงทุนนะครับโดยเฉพาะนักลงทุนที่อาศัยส่วนต่างราคาเขาแค่อยากรู้ว่าราคาระยะสั้นจะขึ้นหรือไม่ขึ้นอย่างณขณะนี้ตอนนี้ก็มีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับหลังจากมีการปลดเครื่องหมายฮอนะครับ
ครับ อืม
อันนี้อันนี้ประเด็นแรกที่ผมอยากจะตั้งตั้งตั้งตัวแปรไว้คือเรื่องอื่นๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือโจทย์ของนักลงทุนมันเหมือนเวลาเวลาเราอยากรู้ว่า
ครับ
เมื่อวานหุ้นเกิดอะไรขึ้นมันจะไม่ค่อยมีประโยชน์สำหรับการลงทุนหุ้นในวันนี้นะครับ
อืมครับ
สำหรับเรื่องของ JAS jasmine นะครับผมประเมินอย่างนี้ฮะคือคือการเข้ามาซื้อหรือ tender offer ที่มีการชี้แจงมาล่าสุดต่อตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ชัดเจนครับก็คือว่าไม่ได้ต้องการที่จะออกนอกตลาดนะครับส่วนใครจะไปตีความว่าไอ้การชี้แจงจริงหรือไม่จริงนี่ไม่ใช่หน้าที่ผมละนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลว่าทำไมราคาหุ้นขึ้นเพราะอยู่อยู่ดีง่ายๆเนี่ย
ฮะ
เอ่อมันก็มี demand เข้ามาเพิ่มเติมจากเดิม นะครับคือคือการที่เจ้าของหุ้นหรือผู้ถือหุ้นรายใหญ่เนี่ยต้องการซื้อหุ้นแน่นอนครับมันก็ demand ก็จะเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมถูกไหมฮะพอ demand เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมเนี่ยหุ้นก็ขึ้นนะครับแต่สิ่งที่เราจะต้องมองต่ออย่างที่ผมเรียนไว้ในช่วงแรกก็คือว่า
ครับ
หุ้นตัวนี้ขึ้นมาตั้งแต่ ราคาประมาณสองบาทห้าสิบสามบาทนะครับประมาณสามบาทตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์
ครับ
ขึ้นมาโดยตลอดนะครับ หลังจากก่อนหน้านั้นก็ลงไปเยอะนะครับแล้วก็เป็นที่ทราบกันดีว่าเราก็จะทุกครั้งที่มีการเพิ่มทุนก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็จะรู้ว่าต้นทุนของนักลงทุนรายใหญ่ที่เข้ามาเพิ่มทุนก่อนหน้านี้อยู่ที่ระดับราคาเท่าไหร่ นะครับ
ครับ
ณระดับราคาเจ็ดบาทกว่าๆเนี่ยผมคิดว่า เอ่อไม่น่าจะถูกแล้วไม่ว่าคุณจะวิเคราะห์ในเชิงพื้นฐานหรือในเชิงของ เทคนิคเพราะฉะนั้นจุดจากนี้ไปเนี่ยก็ต้องเรียนว่าในระยะสั้น ราคาหุ้นเนี่ยขึ้นได้เพราะ demand มันเพิ่มขึ้นอย่างที่ผมเรียนในช่วงแรกเมื่อสักครู่นี้แต่ถ้าถามว่าเจ็ดบาทกว่าเนี่ยเป็นราคาเหมาะสมในการลงทุนหรือไม่อันนี้ต้องดูโครงการเขาในอนาคตครับ
กับ อืมฮะงั้นงั้นขยับมาดูจากภาพใหญ่นะฮะดูแจ๊สไปแล้วนะฮะดูภาพใหญ่ของหุ้นไทยกันหน่อยฮะเดี๋ยวจะมีประเด็นสำคัญก็คือเรื่องของเฟดแล้วก็เดี๋ยวจะมี
ครับ
บี โอ เจ ด้วยฮะพี่เอกมองยังไงฮะ
ครับ คือผมมองว่าหุ้นระยะสั้นเนี่ยเอ่อน่าจะเห็นพันห้าก่อนแล้วค่อยซิกแซกหรือค่อยมีแรงขายครับเหตุผลสองสามประการเรื่องเฟดเนี่ย
กับ
จะพูดว่าฟันธงมันก็คงไม่ได้เพราะว่าถ้าเราดูข่าวจากต่างประเทศเนี่ยเออมันก็มีความคิดเห็นหลายหลากแต่ผมถ้าถ้าในความคิดผมเนี่ย
กับ
ไม่น่าจะรีบขึ้นนะครับ
อืม
อ่าอย่างเหตุการณ์ระเบิดที่นิวยอร์กคืนคืนอ่าคืนวันศุกร์วันเสาร์ของเขาเนี่ยนะครับเช้าเช้าวันอาทิตย์เราเนี่ยเออมันก็เป็นสัญญาณว่าหลายเรื่องเนี่ยผมเป็นเฟดแล้วผมรีบใช้นโยบายการเงินแบบเร่งด่วนเนี่ยมันก็เร็วเกินไปนี่ยังไม่นับตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
กับ กับ กับ
นะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ผมเชื่อว่าตลาดหุ้นเราเนี่ยรับรู้ข่าวเหล่านี้ไปพอสมควรไม่งั้นพันสี่ต้นๆไม่วิ่งมาพันห้าหรอกฮะ
ฮะ
นะครับตอนนี้เราเหมือนอยู่ในช่วงปลายของการดีดกลับแต่ข้อดีอย่างนะครับก็คือว่าใครที่จะหวังว่าหุ้นจะลงแรงมากๆผมว่าไม่เกิดขึ้นหรอกครับ แต่ว่าตอนนี้พอขึ้นไปถึงระดับหนึ่งเช่นไปถึงพันห้าอาจจะเริ่มซิกแซกและอาจจะมีแรงขายบ้างครับ
กับ อืม
ครับ
จะไม่มีปรับฐานรุนแรงใช่ไหมฮะรอบนี้
คือคือคำว่ารุนแรงเนี่ยเราเรามันแล้วแต่ใครตีความนะบางคนบอกยี่สิบจุดอ่ารุนแรงแต่การที่จะย้อนไปเหมือนจุดต่ำสุดเมื่อวันจันทร์ที่แล้วคงไม่มีครับ
กับไม่มีเซอร์ไพรส์อีกรอบนะฮะ
ครับ
สบายใจได้นะครับ
เอ่อ ถ้าสังเกตให้ดีเนี่ยนะครับการเซอร์ไพรส์ไม่เซอร์ไพรส์เนี่ยนะครับจากข่าวล่าสุดมันมีเป็นเรื่องภายในประเทศอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
กับ
แต่เรื่องต่างประเทศอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอ่อเรื่องในประเทศในบางเรื่องเนี่ยเราอาจจะคาดการณ์ลำบากแต่ผมคิดว่าคงคงไม่น่าจะมีอะไรครับครับผม
กับผมได้ครับวันนี้ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
กับคุณเอกพิทยาเอี่ยมคงเอกนะครับกรรมการผู้จัดการบล.ที่ปรึกษาเอกการลงทุนนะฮะก็ประเด็นสำคัญก็คงจะอยู่ที่เรื่องของการประชุมเฟดครับวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะฮะพรุ่งนี้เดี๋ยวคงมาดูกันนะฮะเพราะว่าดูในมุมมองของนักวิเคราะห์หลายคนเนี่ยนะฮะก็มองว่าเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยในครั้งนี้เนี่ยโอกาสที่จะขึ้นค่อนข้างน้อยมากๆฮะเพราะว่าดูจากตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยนะฮะถ้าเกิดเฟดจะรีบขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นการหักหานจนเกินไปหรือเปล่าแต่มองอีกมุมหนึ่งบางคนก็มองว่า เมื่อเฟดบอกว่าปีนี้จะมีการขึ้นแต่ดูทั้งปีแล้วยังไม่ขึ้นเลยโอกาสในการขึ้นในช่วงปลายปีก็อาจจะมีแต่ว่าจะขึ้นรอบไหนเนี่ยเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งส่วน บี โอ เจ เดี๋ยวก็ไปลุ้นกันฮะถ้าเกิดสมมุติว่ายังมีการเพิ่มมาตรการเรื่องของวงเงิน คิว อี ต่างๆอาจจะทำให้หุ้นไทยของเราเนี่ยดีดขึ้นมาอีกพอสมควรล่าสุดเมื่อสักครู่ไปตรวจสอบดูนะฮะปรากฏว่า ตอนนี้หุ้นไทยฮะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแป สิบสามจุดเก้าหนึ่ง จุดนะฮะตอนนี้บวกขึ้นมา สี่จุดเก้าเจ็ด จุดนะครับล่าสุดเนี่ยลงไปนิดนึงนะฮะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสองจุดหนึ่งสอง จุด ส่วน JAS ครับหลังจากปลดเครื่องหมาย H ไปแล้วเนี่ยนะฮะเครื่องหมาย Horse ล่าสุดเนี่ยขึ้นมาอยู่ที่ เจ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์ราคาเท่ากับการเสนอทำ Tender Offer นะฮะขึ้นมาถึง เก้าจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวของ Jasmine Warrant สาม นะครับที่จะมีการซื้อเหมือนกันตอนนี้อยู่ที่ สามบาทหกสิบแปด สตางค์ต่อหน่วยนะฮะสำหรับราคาล่าสุดหลังจากปลดเครื่องหมาย H ไปนะฮะก็ถ้าเกิดว่าใครจะซื้อขายแจ๊สช่วงนี้ดีดขึ้นมาคงต้องพิจารณากันนิดนึงนะเพราะว่าราคาตอนนี้ดีดมาค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับขยับไปดูที่ตัวของราคาทองคำกันหน่อยนะฮะราคาทองคำเนี่ยก็มี ประเด็นสำคัญเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับโดยตัวของราคาทองคำล่าสุดเนี่ยนะครับก็ขยับอยู่ในกรอบแคบๆนะครับเพราะว่าตัวของ ซี พี ไอ ฮะออกมาสูงกว่าคาดการเดิมนะครับคือเดิมทีเนี่ยมันน่าจะออกมาที่ศูนย์คือแทบจะไม่ขยับแต่ว่าตัวเลขออกมาจริงๆเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนตัวของ Core ซี พี ไอ เนี่ยเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เลยส่งผลทำให้ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยแข็งค่าขึ้นมานะฮะตอนนี้ดอลลาร์อินเด็กซ์ของเราอยู่ที่ เก้าสิบหกจุดหนึ่งหนึ่ง จุดนะครับก็เป็นปัจจัยกดดันตัวของราคาทองคำราคาทองคำแท่งล่าสุดเนี่ยนะครับ รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท ขายออก สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ส่วนส่วนทองรูปพรรณครับรับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ บาท ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นสองพันสองร้อย กับอีก ห้าสิบ บาทนะครับปัจจัยสัปดาห์นี้อย่างที่บอกไปก็คงต้องไปโฟกัสกันที่ประเด็นเรื่องของการประชุมเฟดนะฮะว่าตกลงแล้วรอบนี้เฟดจะยอม เข็นอัตราดอกเบี้ยขึ้นมาหรือเปล่าเพราะว่าปีนี้เฟดบอกว่าจะมีการขึ้นดูทั้งปียังไม่มีการขึ้นย้อนกลับไปปีแล้วบอกว่าจะขึ้นสองรอบแต่ขึ้นจริงๆเพียงแค่รอบเดียวเดี๋ยวรอลุ้นกันฮะคุณมนชัยฮะว่าปีนี้เราจะได้เห็นเฟดกล้าตัดสินใจขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่านะครับ